สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการวัดหัวเข็มขัดนะคะ หัวเข็มขัดมีหลายแบบนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ หัวเข็มขัดตัวนี้จะเป็นหัวเข็มขัดสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ วัดกันยังไง เราจะวัดจากขอบข้างในนะคะ เราจะไม่วัดรวมขอบข้างนอก ตัวนี้วัดได้ขนาดประมาณ ตัวนี้จะเป็นไซส์ ยี่สิบห้า มิลนะคะ ถ้าวัดจากขอบใน ส่วนอีกแบบหนึ่งจะเป็นหัวเข็มขัดเพชรแบบนี้นะคะ ซึ่งหัวเข็มขัดเพชรเราก็จะวัดกันจากวงในเหมือนกันนะคะ วัดจากขอบในแบบนี้หัวเข็มขัดเพชรขนาด สามสิบ มิลนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ